สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูมาจัดโปรเคลียร์ตู้นะคะ ต้นละห้าสิบบาททั้งคลิปนะคะ วันนี้ ขั้นต่ำปูขอสามต้นขึ้นไปเนาะ ค่าจัดส่งแบบโอนมะเหมาห้าสิบบาท แบบเก็บปลายทางมะเหมาแปดสิบบาทนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันจันทร์นะคะ ปูจะส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เนาะ ฟังไม่ผิดนะคะ โปรเคลียร์ตู้ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เรามาดูต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่งจะเป็น หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงเนาะนี่นะคะ ต้นโตๆแบบนี้เลยเนาะหนุมานเชิญธงนะคะ มีจำนวนนะคะ นี่นะคะ ต้นแรกเนาะหนุมานเชิญธง ต้นต่อไปจะเป็นนางรากแผงนะคะ นางรากสดแผงนะคะ นี่นะคะ เอาไปปลูก เป็นฟอร์มกอเนาะสักสามต้นอย่างเงี้ย พอโตขึ้นมาเขาก็จะแดงสวยใบยาวแบบนี้นะคะ นางรากแผงนะคะห้าสิบบาทนะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้เนาะค่ากันไปนะคะ นี่นะคะ นางรากแผง ตัวต่อไปจะเป็นหมื่นแพ้วนะคะ บอนใบกลมนะคะ โตมาก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ หมื่นแพ้วนะคะ ใบกลมกระปุกกระปิกเนาะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ สบายนางฟ้าเนาะ ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะคะห้าสิบบาทเองนะคะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ โตเต็มที่เขาก็จะกัดสีแดงตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ สบายนางฟ้านะ โตมาใต้หูใต้ใบมีหูนะคะ เนาะ นี่นะคะ สบายนางฟ้านะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะ หลวงราชเสน่หาเนาะ นี่นะคะ เอาไปอัพกระถางได้แล้วนะคะ ไซส์เขานะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ หลวงราชเสน่หานะคะ เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็สวยนะคะ สักสองต้นขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่นะคะ หลวงราชเสน่หา ต้นต่อไปจะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมไม้ใบกลมนะคะ ตับเดือนก็จะ ค่อนข้างกลมเหมือนกันนะคะใบ นี่ นี่นะคะห้าสิบบาทเดือนพฤษภาคม ต้นต่อไปนะคะจะเป็นตับเดือนนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ นี่นะคะ เดือนมิถุนายน ต้นต่อไปจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กระดูกจะเป็นสีชมพูเนาะนี่นะคะใครเกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ต่อไปเป็นเดือนเมษายนนะคะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะเดือนเมษายน นี่นะคะ ตับเดือนก็จะเป็นใบกลมเหมือนกันนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเพชรภูพานนะคะเพชรภูพาน ไม้กัดสีนะคะโตมาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะไซส์ก็จะค้ากันไปเนาะ นี่นะคะ ขั้นต่ำปูขอสามต้นขึ้นไปเนาะราคาห้าสิบบาททั้งคลิปนะคะเพชรภูพานนะคะ นี่นะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะหน้าเขาเนาะ ต้นต่อไปก็จะเป็นทองประกายแสดนะคะทองประกายแสดนะคะ นี่นะคะ ทองประกายแสด ราคานี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะ นี่นะคะ ทองประกายแสด ต้นต่อไปจะเป็นซับพูนผลลุ้นนะคะ ซับพูนผลลุ้นผ่าจากแม่ด่างนะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาไปลุ้นกัน สำหรับ ท่านที่ชอบสายลุ้นเนาะ นี่นะคะซับพูนผลลุ้นนะคะ ห้าสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นพลักนะคะพลัก ไซส์ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ติดป้ายผิดเนาะ นี่นะคะพลักนะคะ ไซส์ประมาณนี้ นี่นะคะ พระลักษ์ค่ะ ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานหักด่านนะคะหนุมานหักด่าน มาให้ดูต้นเนาะ นี่นะคะหนุมานหักด่าน ไซส์ ไม่เล็กเนาะนี่นะคะหนุมานหักด่าน ต้นต่อไปก็จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ไม้ใบกลม ถ้าได้แดดนะคะเขาก็จะสีแดงเข้มนะคะ นี่นะคะ เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง นี่นะคะ อันนี้มีติดด่างมาด้วย ไซส์ประมาณนี้เนาะเรียกทรัพย์นะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะหนุมานเข้าเฝ้า นี่นะคะ ห้าสิบบาท นี่นะคะ ไซส์เขานะคะ อันนี้ใครไม่ทันมองชัดๆนะคะจะเป็นสบายนางฟ้าเนาะ นี่นะคะ เมื่อต้นคลิปเนาะใครดูไม่ทันนะคะนี่นะคะ สวยมากนะคะสบายนางฟ้า ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นนกสุดแสวงนะคะนกสุดแสวงนะคะ นี่นะคะไซส์ค่ะ นกสุดแสวง ต้นต่อไปจะเป็นของขวัญนะคะของขวัญกัดสีแล้วนะคะ นี่นะคะของขวัญ นี่ ของขวัญสวยนะคะ ชอบแดดนะคะต้นต่อไปจะเป็นอุ้มทองนะคะอุ้มทอง ใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะนี่นะคะ จะมีค่าไซส์กันไป นี่ห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณ ชอบแดดนะคะได้แดดก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ เลี้ยงเป็นสักสองสองเหมือนฟอร์มกอค่ะสองต้นขึ้นไปอย่างเงี้ยโตขึ้นมาคือกัดชมพูสวยมากเลยนะคะเลี้ยงในกระถางใหญ่เลยนะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะ มาต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นตับจังหวัดนะคะ จังหวัดที่หนึ่งจะเป็นนราธิวาสนะคะนราธิวาสนะคะ นี่นะคะหน้าเริ่มกัดแล้วเนาะ นราธิวาส นี่นะคะ จังหวัดที่สองจะเป็นจังหวัดสงขลานะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ส่วนมากตับจังหวัดก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะจังหวัดสงขลา จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษนะคะ นี่นะคะห้าสิบบาทเนาะ ศรีสะเกษ ใครสะสมอยู่นะคะเก็บได้เก็บเนาะจังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดตรังนะคะ นี่นะคะโตมาสวยนะคะจังหวัดตรัง สีแดงใบกลม นี่นะคะกระถางนี้มีสองต้นเนาะจังหวัดตรังนะคะ นี่นะคะ จังหวัดต่อไปเป็นจังหวัดนครนายกนะคะนครนายก ต้นต่อไปนะคะจะเป็นบอนกาบใบไผ่นะคะโตมาเขาก็จะกัดมีสีกัดชมพูเนาะ นี่นะคะชมพูละเลื่อมาแล้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะอันนี้มีสองต้นด้วย นี่นะคะอันนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ บอนกาบใบไผ่นะคะ มาตัวสุดท้ายของคลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะห้าสิบบาททุกกระถางนะคะในคลิปนี้เนาะมาดูแม่ที่หนึ่งนะคะหนึ่งถึงห้าแม่จะเป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะกระถางที่หนึ่งเตรียมสมุดปากกามาจดกระถางกันไว้ด้วยนะคะเพราะว่าปูก็จะขึ้นชื่อพ่อแม่ให้ข้างบนคลิปนะคะกระถางที่หนึ่งมีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สองก็มีสองต้นเหมือนกันนะคะ ด่างมาแบบนี้เนาะ กระถางที่สอง กระถางที่สาม ก็มีสองต้นเหมือนกันนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ อันนี้มีสามสามต้นเนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่ จดหมายเลขไว้นะคะ กระถางที่ห้านี่นะคะ บางบางใบก็จะติดด่างมาแบบนี้เนาะนี่นะคะ กระถางที่ห้า มากระถางที่หกนะคะแม่จะเป็น ลูกไม้ชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะหกถึงสิบหกจะเป็นพ่อแม่เดียวกันนะคะ นี่นะคะกระถางที่หก จะติดด่างมาแบบนี้เนาะนี่นะคะ อันนี้เวลาโดนแดด นี่นะคะ กระถางที่หก กระถางที่เจ็ด น่าจะคล้ายกันนะคะ กระถางที่เจ็ด นี่นะคะ กระถางที่แปด นี่นะคะติดด่างมาแบบนี้ กระถางที่แปด กระถางที่เก้า กระดูกเขาจะไม่เหมือนกันเนาะแต่สีจะคล้ายกันนะคะ กระถางที่เก้า กระถางที่สิบกระถางที่สิบมีสองต้นนะคะนี่นะคะติดด่างมาแบบนี้เนาะ ต้นที่สองนี่เป็นใบกลมนะคะคนละสี นี่นะคะกระถางที่เก้าเอ้ยกระถางที่สิบค่ะกระถางที่สิบ ต่อไปกระถางที่สิบเอ็ด นี่นะคะกระถางที่สิบเอ็ด กระถางที่สิบสอง อันนี้ใบใหม่นะคะด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะสิบสอง ใบใหม่ด่างมาสวยเลย กระถางที่สิบสาม นี่นะคะจะมีติดแอบติดด่างมาแบบนี้ อันนี้ใบใหม่นะคะ กระถางที่สิบสาม กระถางที่สิบสี่จะเป็นหน้านี้นะคะพื้นเขียวเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สิบสี่ กระถางที่สิบห้า นี่นะคะกระถางที่สิบห้า แบ่งกันไปเลี้ยงนะคะ กระถางที่สิบหก ติดด่างมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ สิบหก ต่อไปเป็นกระถางที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามนะคะ แม่จะเป็น ธาตุบางแก้ว พ่อเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ นี่นะคะ มองแล้วก็เป็นได้ทั้งลูกธาตุและ ลูกศิลานะคะนี่นะคะ กระถางที่สิบเจ็ด นี่นะคะใบแรกๆเขามีด่างติดด่างมาแบบนี้นะคะเอาไปลุ้นนะคะ โตมาเขาอาจจะด่างสวยนะคะ สิบเจ็ดนะคะ กระถางที่สิบแปด อันนี้ใบใหม่เนาะ นี่นะคะสิบแปด สิบเก้า สวยนะคะ เป็นทั้งลูกธาตุและลูก ศิลาเนาะ กระถางที่ยี่สิบ สำเนาถูกต้องนะคะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ด นี่นะคะ กระถางที่ยี่สิบสอง อันนี้ใบใหม่เนาะ กระถางที่ยี่สิบสามอันนี้พิเศษหน่อยดูนะคะ มีต้นเล็กต้นน้อยด่างอยู่ข้างล่างนะคะ นะคะ กระถางที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะคะ กระถางที่ยี่สิบสามนะคะ กระถางสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็แบ่งกันไปเลี้ยงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกไม้งอกเยอะมากเลย ต้องการเคลียร์ตู้นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ